สวัสดีค่ะ นุ่มนวลนะคะ ตอนนี้นุ่มนวลอยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่นะคะ วันนี้นุ่มนวลจะพามาชมรุ่น Next Gen Ranger นะคะ รุ่น Open Cab เป็น สี่ ประตูนะคะ ในในรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากๆนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวรถกันเลยนะคะ ว่ามีแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี มาให้ ถัดมาค่ะ ก็จะมีแต่งครอบไฟให้นะคะ ครอบไฟด้านหน้า ครอบไฟหน้านี่ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีมีเพิ่มในส่วนของคิ้วล้อมาให้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะคะ แล้วก็มีล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วมาให้นะคะ พร้อมยางออฟโรดนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้จะแต่งมาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นครอบแก้มนะคะ แล้วก็มีโครเมียมมาให้ด้วยจะดูรถแบบหรูหรามากขึ้นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างกับที่จับเนี่ย จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟไฟเดียวมาให้ด้วยนะคะ ส่วนบันไดข้างก็จะแต่งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะแต่งของนุ่มอ่ะจะแต่งคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านมาให้นะคะ อันนี้นุ่มแต่งให้นะคะ แล้วก็จะมีครอบกระบะด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะแต่งมาจากโรงงานนะคะ มีที่ยึดมาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ถัดมาจะเป็นที่เหยียบนะคะ ที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ ลูกค้าใช้สอยสะดวกมากกว่าเดิมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Next Gen ที่แบบว่ามีเกือบทุกรุ่นในรุ่น Next Gen เท่านั้นนะคะ ในรุ่นเดิมจะไม่มีที่เหยียบมาให้นะคะ พิเศษมากๆ เรามาดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะคะ แล้วก็จะมีไฟดวงที่สามมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะแต่งเพิ่มนะคะ เว้นเว้นช่องเอ่อของโลโก้ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในภายในรถกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อที่ภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในก็จะดูหรูหราดูกว้างขวางขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger XLT รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ Multifunction นะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงพวงมาลัยให้นะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องละสายตาเลยทีเดียวค่ะ ขับรถก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลนะคะ ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับแท่นชาร์จให้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าดีเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะคะ ทำให้กระชับ แล้วก็เข้ารูปเวลาขับขี่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ เราไปดูโปรโมชั่นทางด้านหน้ากันเลยค่ะ หลังจากที่ดูรอบคันแล้วเป็นไงบ้างคะ รถดูดีมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาที่โชว์รูมฟอร์ดพระรามสี่ติดต่อหานุ่มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้าเก้า ค่ะ สองแปดสองแปด หกสองหก แล้วเจอกันนะคะ